ให้ดูทะเลนู่น สวยว่ะ สวยจริง มันจะมีตรงเส้นนู้นที่เป็นเส้นเล็กอะเลียบทะเลเหมือนกันแต่ว่าไม่สวยอย่างนี้นะ เนาะตรงนู้นไม่สวยเท่านี้ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง หาดบ้านกูดนะครับผม แม่บ้านมีประชุมด่วนครับ ตอน 10 โมง ก็เลยแวะ ที่บ้านกูดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเลาะ เส้นทางเลียบหาดไปจนกว่าจะถึง ที่หมายของเรานะครับผม ปลาก้านทูบ
ท้องภาษาท้องถิ่นปะหรือว่าภาษากลางก็เรียกอย่างนี้
ครับผมนั่นแหละ
อ๋อ
แถวบ้านผมเรียกปลากระทุงเหว
นั่นแหละ
กระทุง
นั่นแหละกระทงเหวตัวยาว
ใช่ป่ะครับ ใช่ไหมฮะ
มีก้านทูบตัวแบบนี้
ก้านทูบตัวแบบนี้ ที่เป็นสีแดง
อ๋อถ้าอย่างนี้คือกระทุงเหวป่ะครับ
ใช่นั่นแหละครับตัวทรงเหว
ๆอ๋อ
เล็ก
เนื้อใสแจ๋วเลยโอ้
เอาไปทำอะไรพี่แกงส้มใช่ไหม แกงส้มได้ทอดได้
ครับผมได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
แล้วแต่คุณ
อ้าวเราไม่รู้อ่ะเราก็ไม่เราทำไม่เป็นอ่ะ
ทำอะไรอร่อย
ทำอะไรอร่อยอย่างเงี้ย
เนื้อเหมือนก็ปลาเกล็ดอะเนาะปลาไหมปลาเกล็ดปลาหนัง
แล้วไอ้ ก้านทูบก็ กระเทียมพริกไทยครับ
อืม
ยอด
อ๋อ
เดี๋ยวดูหน้าตาก้านทูบ
เราไม่
ก้านทูบ
เราไม่มีเครื่องครัว
คือปากล่างเล็กๆเหรอ
ปลาล่างยาวๆแบบแดงๆเขาเรียกก้านทูบมั่งคุณนายมั่งกระตัก
อ๋อนี่ ก้านทูบก็คือปากล่างเขาจะแหลมยาวอย่างนี้
อืม
นี่ไงแต่กระทุงเหวก็คือทั้งบนทั้งล่างยาวนี่ไงเห็นไหม
มีฟันเห็นเปล่า
เออ อ๋อปลาก้านทูบอ่ะ และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยกับอะไรนะ
อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม
อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม อยู่ในพื้นที่อะไรนะ บางสะพานน้อยใช่ป่ะ
ไม่น้อยหรอกบางสะพานปกติ
บางสะพาน ก็ที่นี่ยังไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ วันนี้วันที่
หก
6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ นอนได้ยังไม่เสียตังค์ครับ ยังไม่เก็บเงินนะครับ อุทยานที่นี่ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลกวาดนอนได้หมดเลยนะครับ เจ้าหน้าที่แนะนำแล้วว่า กางได้ครับ มอเตอร์ไซค์ก็เอาเข้ามาจอดตรงนี้ได้นะ ส่วนตรงนี้ก็มีจะนอนในนี้ก็ได้นะ น้ำไฟมีให้ใช้ครบพัดลมเปิดได้ มีปลั๊กไฟให้ชาร์จ เงียบมากครับ วันนี้น่าจะนอนบ้านเดียว อากาศก็ไม่ร้อนไม่เย็นปกติ แต่ไม่น่าจะมีลม ส่วนตรงนู้นก็เป็นที่ศึกษาธรรมชาติครับ ไว้ค่อยเดินเข้าไป ข้างในเขาบอกมีต้นยางนา อายุ 200 ปีประมาณนั้น พื้นก็เป็นทรายนะครับ น่าจะนอนสบายหน่อย อาจจะเป็นเพราะยังไม่แบบว่าอุทยานแห่งชาติจ๋าขนาดนั้นก็เลยยังไม่มีที่รองนอนเต็นท์อะไรให้เช่าอะไรเงี้ยยังไม่มีครับ ต้องขนมาเอง วันนี้ก็มีผ้ามา2ผืน ไม่ได้เอาเบาะรองนอนมา อันนี้นอนในศาลา ในอาคารที่เป็นเหมือนอเนกประสงค์ของเขาอะ
อ้าวแล้วหมวกกันน็อกล่ะ
หมวกกันน็อกไว้ปลายเท้าก็ได้ หัวนอนก็ได้ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวพี่เอามาไว้บนโต๊ะตรงนี้ข้างบนอะไม่เป็นไรหรอก
วางบนโต๊ะดีไหมเพราะว่าเงินที่เรา
เดี๋ยวไปออกมาให้ ก็คือเต็นท์กลางตรงนี้ครับ เราจะได้ลมหนาวจากพัดลม2ตัว <laughs> ซ้ายขวาครับ จะสังเกตเห็นว่าเต็นท์ปลิวว่อนเลย เปิดพัดลมตอนนี้ต้องขอบคุณ อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามครับ นี่คือกับข้าวที่ซื้อเรายังไม่ได้กลับเต็นท์ครับ ตอนนี้ถึงเต็นท์ละ
อืม
เต็นท์เราก็หน้าตาแบบนี้ครับ
งาน
จอดรถตรงนู้นนะครับ และนี่ราวตากผ้านะครับผม ก็ได้อาหารทะเลมา ได้ปูมาได้แกงเหลืองปลาอะไรนะคะ ปลาวังอะไรเกยเกยปลาอะไรอะไรเกยก็ไม่รู้
ค่ะ
โอเค โอเคอยู่
อร่อย
ก็เหมือนที่บอกครับ อุทยานที่นี่ก็มีไฟให้ใช้ มีพัดลมให้นะครับผม พัดลม มีไฟให้ใช้ เสียงจักจั่น โอเค กินดีกว่า คือดีมากครับท่านผู้ชม ก็คือ เป็นๆเลย อันนี้เป็น แกงส้ม ที่บอกว่าให้ใช่แกงเหลืองไหมถ้าส้มธรรมดาไม่อยากได้ก็ไปแกงเหลืองก็โอเคครับอร่อย
มะพร้าว อ่อน
work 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 มะพร้าวอ่อนครับ
ได้
ครับและก่อนเราจะกลับนะครับวันนี้ก็ ข้างบนนะครับด้านหลังก็คือครัวสวัสดิการของเขานะครับ ได้ข่าวมาว่า เมนูหลักเมนูเด็ดของเขาคือ อะไรนะผมนึกก่อน กะเพราป่ามาม่าเดือดครับไปลองดูกัน ว่า รสชาติจะเป็นยังไง มื้อนี้เราจะลองมาม่าเดือดนะครับของ ร้านค้าสวัสดิการของอุทยานนะครับ แล้วก็เราก็สั่งชุดเล็กมานะครับนี่คือมาม่าเดือดชุดเล็ก199 บาทครับ ชุดใหญ่หน้าตาต้องเป็นไง ลองเปรียบเทียบดูกับ เตาปิกนิกครับ สุดยอด เสียงตึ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 งก็คือมีส้มตำด้วยนะมีส้มตำด้วยนะครับ สุดยอดเลยอ่ะ สวัสดีครับผมยังเป็นเล่มเก่าอยู่เลยครับ
ไหนเอ่ย
มันมีอยู่ในนี้นะไม่มี
เดี๋ยว แปะนี่ให้ค่ะ มันไม่มีก็เดี๋ยว
จะเป็นสต๊อก
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมเป็นเล่มเก่าขี้เกียจซื้อใหม่แล้ว
เดี๋ยวมันอัพเรื่อยๆค่ะ
ได้ครับตรงนั้นก็ได้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ได้ครับ
ใช่ปั๊มแหละ
เมื่อก่อนอยู่โพธารามค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ ครับขอบคุณครับ ไม่มี ในเล่มครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขามีตาปั๊มแล้วนะที่นี่เป็นรูป ลูกยางนะครับ ต้นยาง แต่อันนั้นเหมือนลูกยาง ยางนา ก็ รอแห้งก่อนครับ เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ไม่มี พี่เขาก็รู้ว่า ไม่มีก็เลยต้องท้ายเล่มแต่ว่า
อืม
รอแห้งก่อน เดี๋ยวมันจะติดอีกหน้าหนึ่ง ถือไว้น้อย โอเคครับเดินทางกลับกัน ให้ดู ให้ดูทะเลนู่น สวยว่ะ สวยจริง ไอ้มีเส้นนึงที่เป็นเส้นเล็กอะเลียบทะเลเหมือนกันแต่ว่าไม่สวยอย่างนี้นะ เนาะตรงนี้ไม่สวยเท่านี้ เพราะว่า ทะเล จริง นี่แหละ โอเคครับ เดินไปได้ลืมกุญแจรถ อยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอนะ
มันกั้งกระดานนะ
อยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอปูกับหอย
มันอยู่ในทะเลด้วยกัน
เอาเหรอ
อืม
โอ้กั้งว่ะ
หอยแครงยกครึ่ง กั้งกระดานไหม
กั้งว่ะเออกั้งว่ะเดี๋ยวลองไปดูดิกั้งในน้ำมันเป็นยังไง
มีเผามีกุ้ง หอย หอยแครงตัวใหญ่อยู่
นะ
เออแต่ครึ่งเอาแค่ครึ่งโล
จะดีดใส่ไหมเนี่ย เอ้า โอ้โห อะไรขนาดนั้นน่ะ
กินด้วยมะ
กินกินจุ้ง กิน
แล้ว ไม่เอาตัวเดียวนี่แหละเอาตั้งกระดาน
แต่ว่า มันไม่ใช่กุ้งแม่น้ำใช่ไหม
โนกุ้งทะเล
มันแทนกันได้ไหม มันแทนกันได้ไหมอะเห็นว่าบ่นว่าอยากกินอะ
ก็เนื้อมันก็จะแน่นๆคล้ายๆแบบนี้เลยแม่มึงหี
อยากกินกุ้งแบบไหน อ้าวแม่มึง แม่มึง เออ กุ้งไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะกินได้นะ
จาน ไม่ใหญ่เลยเด้อ
โอเค นี่แค่นี้เอง ใช่ปะ
4 ขีด
โอ้โห
อืม
เออแม่น้ำมันหากินไม่ได้กินกุ้งทะเลแม่ง <coughs> แล้วนี่อะไร
ตั้ง
อ๋อกั้งครับเฮ้ยกั้งที่ไหนมีเออกั้งไว้จะมาเป็นตัวเลย
ตั้งกระดาน
ใช่ อันเนี้ย หอยแมงภู่ อื้อหือ
อยากให้แก้เหรอหรือว่าอะไร
เอออยากให้แก้หน่อยอือหือ ประทับใจกุ้งตัวนี้ว่ะ ทอดกระเทียม
อืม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 
อ๋อ อืม เหมือนดูจะดูได้เหมือนหัวกุ้งนะ มันก็มีแบบมันๆ อืม ก็ กินอะไรดี หอย
ไม่แคร์
หอย หอยแครง กุ้ง
ขอบคุณค่ะ กิน โอ้
เป็น อันนี้สักถ้วยแล้วกันนะ ดีไหม
เอาเม็ดออกก่อนบีบมะนาวแล้ว ให้แต่ทำให้ไหม
อ่ะ ทำสิ ต้องทำยังไง มันคือ
เรื่องนี้คือ สวนฝรั่ง
อะไรนะหอยนางรมอู้คิดตั้งนาน หอยแครงครับตัวบึ้มๆหน่อย สุกกำลังดี ตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไป
มันไม่หมด บีบเข้าไป
อืม อ๋อเขาจัดมาแล้ว ปั๊บอือหือ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
โละมาเลยครับ ไม่โละเลาะมาเลย เพิ่มแล้วครับเราชอบ
อ๋อ
อีกนิดนึง เพิ่มเข้าไป ทำไง มันจะอมไหวเลย
ก็เอาช้อนกวาดเข้าไปคำเดียวต้องคำเดียว
ต้องคำเดียวด้วยว่า งั้น
วันไบต์ เนี่ย
อืม อืม น้ำมะนาว
ก็คุณไม่บีบอะ
อืม โอเคเนาะ ขอเวลาสักครู่